ตอนนี้เราอยู่ที่สวนของเจ๊หลานนะครับ ที่บ้านซอย 14 มาติดตามผลงานของไม้แพน123และไม้พบกินพัดที่เจ๊หลานได้นำมาใช้บำรุงทุเรียน แล้วก็มังคุดนะครับ ตอนนี้นะครับทุเรียนก็ติดดอกแล้วก็ติดลูกลูกเท่า ป๋องนมนะครับ โตกว่ากำปั้นแล้วนะครับ ลูกขึ้นลูกดีพูเปล่งสมบูรณ์นะครับ นะใบก็สมบูรณ์ต้นที่ป่วยนะครับ แล้วก็ ไม่เคยรัดใบรัดยอดนะครับ ตอนนี้นะครับ รัดใบมันสะพรั่งเต็มต้นเลยครับ ใบสมบูรณ์ นะฮะใหญ่เขียวสมบูรณ์ดีนะครับ นะฟื้นแล้วแล้วก็ติดดอก ได้สมบูรณ์นะครับ ดอกสมบูรณ์มาก นะ ติดดอก ดีนะครับ แม้แต่ รัดใบอ่อนออก อย่างต่อเนื่องนะครับ เนี่ย ถึงใบอ่อนออก แต่ลูกนะครับ ไม่มีการสลัดนะครับ ลูกทิ้งเลยนะครับ ลูกติดดีสมบูรณ์ดีนะครับ ดอกก็สมบูรณ์ดีนะครับ นี่นะครับถึงออกใบอ่อนอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ สารอาหารนะครับ กลุ่มแคลเซียมแมกนีเซียมแคลเซียมโบรอนซิงค์นะครับ ที่อยู่ใน ไมแพนวันและไมแพนทีนะครับ ช่วยให้ใบอ่อนเขานะครับ กลางไวและแก่ไวนะครับ ทำให้ ลูกนะครับ อยู่ได้โดยที่ไม่สลัดร่วงแล้วก็ ไม่บิดเบี้ยวเสียทรงนะครับ ทรงเขาจะสวยนะ ขึ้นลูกสวยพูสวยเปล่งนะครับ สมบูรณ์ นะฮะท่านใดครับ ที่มีปัญหาในการทำทุเรียนนะครับ ทุเรียนรัดอ่อน รัดไปอ่อนรัดยอดอ่อนแบบนี้ แล้วสลัดลูกสลัดดอกนะครับ ถ้าท่านได้นำชุด My Process My Pan 13ไปใช้นะครับ ใบเขาจะแก่ไวแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำให้ใบ เขียวเข้มเร็ว ไม่เป็นที่สะสมของ พวกราแมลงเพี้ยไฟไรแดงเพี้ยแป้งเพี้ยจักจั่นฝอยที่อาศัยซอกใบนะครับ ในการดูดน้ำเลี้ยงทำลายใบนะครับทำให้ใบเขาแข็งแรง ไม่เสีย จึงทำให้เลี้ยงลูกเลี้ยงดอกเลี้ยงต้นได้ สมบูรณ์ดีนะครับ ติดลูกได้สมบูรณ์ขึ้นทรงดีพูสวยสมบูรณ์นะครับ นี่ฮะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ